สนับสนุนโดยไทยแอร์เอเชีย มือถือ iMobile สามจี
เราเป็น artist ความสุขของเราก็คือการทำงานแล้วสวย ที่พูดเสมอบอกว่ารางวัลมันไม่ใช่สิ่งแรกสำคัญในชีวิตทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนั่นแหละสังคมมันก็จะจัดการเราเอง
เขาจะให้รางวัลกับเราเองแหละ
ถูก พอถ่ายภาพไปสักระยะหนึ่งก็ไปรู้จักพี่คนหนึ่งเอาคอมพิวเตอร์เข้ามาเขามาจากอเมริกาแล้วเขาก็เอาผลงานมาแล้วบอกเฮ้ยนี่ทำด้วยคอมพิวเตอร์เหรอเฮ้ยพี่อย่าโกหกผมนะอเมริกาเนี่ยเขาใช้กันแล้วพี่แล้วในเมืองไทยมีบริษัทไหนไหมก็มีบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาใช้เครื่อง
คอมพิวเตอร์
ไอ บี เอ็ม เครื่องละสี่ล้านบาทจนวันหนึ่งก็มีสตางค์ก็พอไปซื้อเครื่องมาเครื่องละ สี่แสนห้าหมื่นเมื่อประมาณสักยี่สิบปีที่แล้ว
โอ้โห โอ้โห แพงมากครับ
เอามาถึงเนี่ยเหมือนทองเลย โหเปิดดูเฮ้ยเดี๋ยวมันพังเดี๋ยวมันพัง
แล้ววิธีการของพี่นุ้คือทำยังไงฮะ
ก็มั่วไปเรื่อยๆภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกก็ลองจิ้มดูทำนู่นเปิดดิกมั่ง
แรกๆที่เอาคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้มาใช้ในเรื่องของอะไรครับ
โอ้โหตอนแรกจะมาอยากมาทำรีทัชปรากฏว่าเครื่องมันไม่มีแรงพอที่จะทำรีทัชเอามาทำแค่กราฟิกขยับทีนาฬิกาหมุนเนี่ยหมุนดูนอนตื่นแล้วก็ยังหมุนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็บอกไม่ไหวแล้วก็เลยมาเน้นถ่ายรูปคราวนี้การที่เราถ่ายรูปต่อหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยไอ้เรื่องซอฟต์แวร์มันก็พัฒนาคอมพิวเตอร์ก็พัฒนาพัฒนาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ปิดบริษัทกราฟิกไปก็หันมาเปิดเป็นบริษัททำ
ครับ
retouch เต็มตัว production house รุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็ส่งงานมาให้เรา retouch กล้องเก็บเลยลาขึ้นเลยเลิกถ่ายรูปเลย
ครับ
รีทัชอย่างเดียว แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนฟ้าลิขิตเฮ้ยได้ข่าวว่าพี่นุเนี่ยถ่ายรูปได้นี่มีกล้องอยู่เอาไหมเงินไม่เยอะเฮ้ยนะมั่นใจเหรอเฮ้ยอย่าเลยจะดีเหรอแต่ในใจแอบอยากถ่ายอยากถ่ายก็พอถ่ายปุ๊บก็เริ่มมี portfolio
วิธีการถ่ายภาพที่สามารถทำให้เป็นอาชีพได้ต้องเป็นยังไงฮะ
โหตอนนั้นก็ต้องทำการบ้านเยอะก็ต้องคิดให้แตกต่างพยายามถ่ายรูปหรือจัดแสงเนี่ยตาม feel ที่ตัวเองต้องการไม่ได้จัดไปตามแบบแผงแบบผังภูมิ
ผมมีเรื่องของการจัดแสงด้วย
ถูกแล้วก็ชอบทำงานที่เอฟเฟกต์ยากๆที่คนอื่นทำไม่ได้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยเป็นจุดโฟกัสแต่จุดเปลี่ยนจริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าปฏิเสธไม่ได้ก็คือการได้รางวัล
ตั้งแต่พี่อนุชัยประสบความสำเร็จมาเนี่ยครับเคยมีเหลิงกับชื่อเสียงหรือหลงไปกับมันบ้างไหมครับ
โอ้ยมีมีอีโก้สุดทาง
และอะไรที่ทำให้ค้นพบและเจอตัวเองว่าเฮ้ยเรากำลังเหลิงอยู่นะ
ธรรมชาติมันจะลงโทษเราเองอะเช่นผู้คนก็เริ่มด่าทอแล้วมั่งลูกค้าเริ่มหนีมันต้องบอกกลัวแก้งานไม่ได้ปากมันจัดอะไรเงี้ยนะ ตอนหลังก็ต้องมานั่งสังเคราะห์ตัวเองต้องมานั่งดูว่าอาชีพที่เราทำอยู่เนี่ยโถเอ้ยมันไม่ใช่อะไรสูงส่งที่มันจะแก้ไขไม่ได้ต้องเข้าใจก่อนว่างานที่เราทำเนี่ยเป็นงานที่ไม่ใช่ของเราคนเดียวเป็นงานของทุกๆคนประสบการณ์แล้วก็อายุเราจะเป็นผู้สอน ที่พี่เริ่มทำงานแรกๆคนก็ด่าทอว่าว่าเออเราใช้เทคโนโลยีที่อนาคตโดยที่ไม่ได้ใช้ฝีมืออะไรเงี้ยก็คือใช้งานรีทัชไม่ใช่ทุกคนทำรีทัชแล้วเก่งได้เท่ากันมันก็เป็นเรื่องการเรียนรู้การเข้าใจประเทศไทยยังไม่เข้าใจ Creative Economic ที่กำลังทำทำกันอยู่เนี่ย Creative Economic คืออะไรก็คือคืออะไรที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ในเชิงการต่อสู้เรารู้จักฝรั่งเนี่ยจากอะไรจากพ r ป a กันดาในสื่อของเรดิโอวิทยุแต่ขณะที่คนไทยที่ไปเด่นดังกลับมาเนี่ยมันก็คิดมามันน่าจะมีรถเปิดประทุนเอาอย่างพี่เนี่ยคิดแบบกวนประสาทเลยตอนเราไปได้คานกลับมานั่งในเครื่องบินหก กลับมานะมันจะน่ามีรถเปิดประทุนนะ
มารับเรา
มารับเราโปรยดอกไม้อนุชัยอนุชัยอะไรเงี้ยนะ
<laughs> ครับ
ปรากฏว่าพอลงเครื่องบินมาเราตบหน้าตัวเองตื่นตื่นนั่งแท็กซี่กลับบ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ครับ
พูดถึงวันจุดเริ่มต้นแรกอะพี่เนี่ยนะไปทำโบชัวเนี่ยนะแจกนะเดินในงานของคาน เรานึกถึงมันเราไปงานไบเทคอะแล้วมันก็มีเอกทาชายคนหนึ่งไปยืนอยู่หน้าประตูแล้วก็แจกแล้วเพื่อนคนไทยไปเห็นก็หัวเราะเฮ้ยอนุชัยมันทำอะไรทำไมต้องทำขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะเราไปแจกเนี่ยเพราะว่ามันมีบราซิลมันมีประเทศอื่นเขาทำกันแบบนี้
อืม เพื่อ อืม
ก็ทำเป็น book รวมทั้งประเทศเลยไป พี อาร์ เลยว่างานของเขาเนี่ยเขาได้อะไรพี่ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยสักสามสี่ปีก็ก็เริ่มมีคนมาสนใจแน่นอนเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้ก็บอกแหมอนุชัยมันอยากดังละสิโถชีวิตคนเราเนี่ยมันอยู่ได้ไม่เกินร้อยปีหรอกเดี๋ยวมันก็ต้องตายแต่ถ้าเราไม่ทำตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นเนี่ยคนรุ่นใหม่จะอยู่อย่างไร เราไม่ได้ยินเสียงผู้คนที่เปล่งมาจากหัวใจนานแล้วว่าเรารักพระเจ้าอยู่หัวเช่นไร
ครับ
อย่างเช่นผมไปที่ภาคใต้ถามว่าทำไมถึงจิตติดรูปพระเจ้าอยู่หัวไว้ในบ้านเขาก็บอกว่าเพื่อเป็นกำลังใจเห็นทุกวันมีกำลังใจทำงานแล้วเธอก็ร้องไห้
พบกันอีกครั้งนะครับกับเรื่องราวของกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมดีๆ ผลงานการออกแบบถังขยะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ของโครงการ Honda Green Bin Design Contest ที่บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดได้จัดขึ้น วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักผลงาน Flow ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งกันครับ
คอนเซปต์ของผลงานนะครับก็คือสถานที่ต่างกันมีประเภทและจำนวนขยะต่างกันด้วย ก็น่าจะเป็นถังขยะที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมให้เข้ากับสถานที่นั้นๆได้ การคัดแยกขยะมันดีตรงที่ว่าปลูกฝังจิตสำนึกให้คนรู้จักทิ้งขยะถูกที่ถูกทางแล้วก็ถูกประเภทด้วย ขอบคุณ Honda ที่คิดโครงการดีๆตรงนี้ขึ้นมานะครับผม
ครับ และนี่คืออีกหนึ่งผลงานการออกแบบถังขยะตามแนวคิด Eco Design ที่ช่วยเราคัดแยกขยะได้ดีขึ้น ในครั้งหน้าเรายังมีผลงานสร้างสรรค์และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของโครงการ Honda Green Bin Design Contest มาให้ชมกันอีก ติดตามกันให้ได้นะครับ